มาแล้ว มาแล้ว พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ โอ้ สวัสดีครับ ท่านนายช่าง
ครับ สวัสดีครับ
มาเจอแล้วนะครับนะ
เติม
เฮ้ย มีช่างผู้เดียวกับตัวน้อยๆ อยู่ครับ สิแล้วมุมงานอยู่บนนี้
ยังมุมอยู่
กะสุดยอดครับ ลุงปานของเฮา กะค่อยเฮ็ดไปมื้อละน้อยเนาะลุงปานเนาะ มันก็
ผู้เดียวเว้ย
นี่แหละครับ โอ้ย บ่ต้องใช้คนหลายหรอกครับ ก็นี่นะครับนะ ที่ก่อนนั้นจะเป็นระเบียง ระเบียง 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 นี่ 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 ตอนนี้มีแต่ไม้ มีแต่ไม้ เพราะว่าต้องทำนั่งร้านนะครับนะ ลุงปานก็จะขึ้นมาทำฝ้าข้างนอก หลังจากที่เป็นระเบียงแล้วก็ต้อง นี่ครับ จั่วนี้ก็เป็นฝ้าอีกเนาะ
ครับ
ต้องปิดให้หมด บ่ซั่นเราจะ เดี๋ยวจะมีแต่รังนก รังนก
ยังไม่ได้ปิดได้ขึ้นห้างนะครับ
นี่ นี่ นี่
มีห้าง
ขึ้นแล้วนะครับนะ
คนนี้ขึ้นไปอยู่ก่อนเลย
ลักษณะก็จะเป็นระเบียงนะครับ เกินครึ่งวงกลมนะครับ สวยงามนะครับ แต่ว่าตากแดดตากลมนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นหลังคานะครับ เป็นหลังคา ทำหลังคาขึ้นเลย ต่อมาก็เลยต้องได้ทำฝ้านะครับ ก็ทำฝ้าก็เป็นลุงปานทำคนเดียว จักมื้อแล้วครับลุงปาน ห้ามื้อมื้อนี้เนาะ คนน้อยๆ อยู่เนาะ มันก็ได้มื้อละน้อย ก็ยังดีละ
ห้าครึ่ง
ห้าครึ่งมื้อนี้
มาเดี๋ยวครึ่งมื้อเลย
นี่นะครับนะ ก็สวยงามอยู่นะครับนะ ซึ่งเป็นมุมที่สวยงาม เดี๋ยวผมก็จะมาดูในส่วนที่เป็นไฟฟ้านะครับ ลุงปานได้ปล่อยสายไฟไว้นะครับ ก็รออีกสักประมาณ เดี๋ยวคุยกับลุงปานว่าอีกกี่วันนะครับว่าจะฉาบนะครับ ทาสีเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะไปดูโคมไฟ น้องหนูนาสั่งโคมไฟแบบไหนมานะครับ สั่งโคมไฟแบบไหน ก็ฉาบเสร็จเรียบร้อย ทาสี รอบแรกแล้วก็ติดโคมไฟเลยนะครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก นี่ ตุ๊ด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  ใครมานะ โฟร์แมนมาแล้ว เนี่ยนะครับ ก็มาติดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เนี่ย มาอีกแล้ว โฟร์แมนอีก มาอีกแล้ว ก็บรรยากาศ อากาศก็ร้อน ร้อนมากนะครับ ร้อนมากเลย แต่ลมนะครับ มีลมตลอด มีลมตลอด เดี๋ยวเราจะไปหามิสเตอร์เฟรดกันนะครับ
ใส่เอาทางขึ้นธาตุ
หลังจากที่ไปดูไฟกับฝ้าเพดานมาแล้วนะครับนะ เราก็มาถึงที่นี่นะครับ ลุงปานก็อู้งานอีกเช่นเคย
โอ้
นะ มิสเตอร์เฟรดนะครับ หรือแลมโบ้ซิกของเราก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ นะ ขยันจริงๆ นะครับ
หมดไป 22 รถ 23 รถแล้วเนี่ย
เพชรนี่บ่
ครับ เหลืออีกไม่กี่เมตรก็เสร็จ
ถมรอบๆ นี่เนาะ
ครับ รอบมาเลย เหลือแค่นี้มานี่
แม่นแม่นแม่น จุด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  นี่
ตามต้นก็จะพุ่น ก็จะพุ่นจะคัน 12
12 คัน ได้มื้อละคันอยู่บ่ถม
มาอีก 10 20 พู้นแหละ อยู่แต่ 20 เจนะ เกือบมื้อละสามแล้วผมนำกับนะถมแล้วหลุม
ไปแล้ว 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 เดี๋ยวเราจะไปถามมิสเตอร์เฟสกันนะครับ ว่าเป็นยังไง
มากี่วันแล้ว ได้กี่แผลแล้ว
ลุงปาน อีกจักมื้อลุงปานสิฉาบ สิทาสี
ว่าแล้ว มอบแล้ว เบิดหมดแล้ว ครับ
แล้วยังให้ยายสั่นโทรไปเนาะ
ครับ
โอเค รู้เรื่องกระเบื้องราว เป็นยังไงล่ะครับ เมื่อยบ่
นี่ไง
เมื่อยหลายบ่
เราไม่เหนื่อย อะไรนะ เมื่อยเราไม่เมื่อย จะเดินไปเรื่อยๆ เราไม่เมื่อย เราไม่เหนื่อย
เพิ่นได้อันปักทองกับเงินนะ ตะกี้ยายนะ ว่าแล้วว่าลูกจ้อย เหลือพอตัวนั้นลูก พี่แก้มมาว่า เขาเอาไปหมดแล้วดิ เขาตีก็เลยเอาสอง ตีกับตัวหนึ่ง
ตอนนี้คุณเฟรดของเราก็รู้สึกจะชอบแดดนะครับ ไปพัทยานี่ได้อาบแดดไหมเฟรด
ฮะ
เฟรดได้ไปอาบแดดอยู่พัทยาไหม
เคย
เหรอ
แต่นานแล้วที่ได้ไป
แล้วมาสกลเป็นยังไง
แต่
ตึ๊บเลยผม
เขาเลี้ยงควาย
อ๋อ
กระทิง
ผู้สาวสกลสวยไหม
โอ้ สวย
งามหลายบ่
น่ารักดีด้วย
อ๋อ
เนี่ยมาซื้อที่ดินที่นี่ก็เอาแฟนที่นี่ไง
ใช่ไหม
ใช่
ต้องซื้อสัก 100 ไร่หรือเปล่า
ไม่ต้องมี
ให้ลุงศรีหาที่ให้แถวนี้สิ
เออ มาซื้อเอาข้างบ้านพี่นาเนี่ย อยู่ใกล้กัน
มาอยู่ใกล้ๆ หนุนเนาะ หนุนเนาะ
เอาไหม
หนุน หนุนกัน โอ้ย มา
ให้ข้างบ้านพี่นามาซื้อเลย เอาไหม
เพจของเราก็จะชอบ รู้สึกจะชอบแดดมาก
แล้วก็เจ็บประตูกาพาเข้า
ถ้าลุงเฟสอยู่นี่ก็ มีเพื่อนฝรั่งก็ผมจะได้เรียนฟรี
เพชรนี่ดื่มไหม
ฮะ
ดื่มไหมครับ
ไม่
ลองเหล้าขาวสักก๊งกับซ่อนดิ
อบายมุข
อบายมุขบอกครับ
ห้าม
ใครไม่ดื่ม
ห้ามกินเหล้า
ใครไม่ดื่มเหล้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตุ๊ดเด้แถวบ้าน
ห้ามเล่นการพนัน ห้ามโกหก ห้ามฆ่าคน ห้ามนอนกับผู้หญิงที่มีแฟนแล้ว แม่นบ่
โอ้ มิน่าอยู่กับซ่อนได้ ซ่อนไม่มีเมียเลย <laughs> เพชรนี่อยู่กับซ่อนได้นานเลย คอเดียวกัน ซ่อนนี่รู้สึกจะ แหม ไม่รู้ยังไงนะ อยู่ด้วยกันกับผม 2 ปีแล้วนี่ยัง 2-3 ปีแล้วนี่ยังไม่เห็นมีเมียเลยซ่อนนี่
โอ้ย เราไม่รีบ เดี๋ยวมันก็มาเองนะ เราไม่ต้องไปดิ้นรน
เนาะหนุนเนาะ ลุงซ่อนไม่อยากมีเมียเลย ลุงซ่อนเนาะ หนุนเนาะ
มาคู่กันนี่
มาเที่ยวสกลบ่อยๆเด้อเพชรเด้อ
ครับผม
สกลโอ้ยหน้าฝนนี่ น่าอยู่นะ อากาศมันไม่ค่อยร้อน
คนดีๆ โอ้ โอ้คนมาขับปี
แต่ก่อนมาทีแรกนะเพชรนะ เสื้อผมเนี่ยร้อนไม่ร้อน ตอนบ่ายๆมานี่ขึ้นขี้เกลือเลยอยู่ในเสื้อนี่ มัน เหงื่อมันออกเยอะ
แต่ในเฟิร์สไม่มีขี้เกลือมีแต่ขี้ขนมปัง
เช้าเย็นเช้าเย็นไข่เช้าเย็นเช้าเย็นไข่ ข้าวไม่ค่อยกินกินแต่ขนม
นี่ มิสเตอร์เฟสนะครับขยันมาก
โอ้ยฮ้อน
โอ้โห ถึกตีนเด้อ
ขาดเด้โดนรอบนี้นะ
คิดว่าจะทำให้มันเท่ากัน เท่า นี่